คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับเพื่อนๆ เราก็อยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์นั่นเองนะครับ เพื่อนๆ คือ จากรอบที่แล้วนู่น โดนแมวแดก เละเทะเลย ก็ คือรอบนี้ถ้าแบบว่าได้แบบกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มก็พอถอยก่อนเดี๋ยวเช็คเกมก่อนนะโอเคเราก็อยู่ในเกม Lucky Neko นะฮะ <coughs> เดี๋ยวเรื่องกลุ่มโบนัสไทม์กับช่วงเวลาโบนัสไทม์อ่ะผมจะสรุปให้ท้ายคลิปนะครับ step ประจำของผมคือการเปิด turbo auto 10นะเพื่อนๆ แล้วคือแม่งเข้าฟรีสปินบ่อยมากดิช่วงเนี้ย มาครบแล้วไปซื้อไปลุยต่อข้างในนะครับ เฮ้ยทรงเดทรงเด12หมุนทรงเด ไม่ดีแหละ บ้าบอ โหแม่งอย่างกักอะ ดูดิ ดูดิ กักขนาดไหนอะไม่ก็ J2 แบบหลายรอบแล้วนะ โอ้โหมาละคูณไอ้บ้าเอ้ย เอ้ย เอ้ย เหี้ย ว่าหมดอ่ะ <laughs> ตัด ไม่มีอะไรไหลต่อเลย เอ้ยโอเค โอ้โหเขาชัวร์พัดหนึ่งหน่อยพัดหนึ่ง อีกสักนิดนึงสักนิด แม่ง โอเคครับเพื่อนๆแม่งอย่างตึงเลย ผมฝากเพื่อนๆหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ปรับกระดิ่งแจ้งเตือนไปทั้งหมดนะครับคือ ถ้ามันตึงๆแบบนี้ได้ก็ควรถอยนะครับและอย่างใกล้ปีใหม่แล้วด้วยเราเก็บตังค์ไว้ดีกว่านะแล้วก็เหลือทุนไว้สักนิดสักหน่อยนะครับไว้ต่อยอดต่อไปนะครับ อ่ะส่วนเรื่องกลุ่มและเวลาโบนัสไทม์นะครับคือเราจะอยู่กันเยอะครับเยอะพอสมควรนะครับเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ภายใน1วันนะครับเราจะ มีบอกช่วงเวลาโบนัสไทม์พร้อมเกมแนะนำนะครับ หลายๆค่ายนะครับ1วัน3เวลานะครับ แล้วก็หากเพื่อนเพื่อนคนอื่นในกลุ่มนะครับเขาไปเล่นเกมอื่นนอกจากเกมแนะนำมาแล้วแตกนะครับ ก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคกันอยู่ในกลุ่มนะครับ หากผมหรือเพื่อนๆคนอื่นๆ ไปเจอเกมไหนแข็งเราก็จะมาเตือนกันอยู่ในกลุ่มนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สามารถคลิกลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้นะครับ ผมวางไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ โอเค ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ขอเพื่อนๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรงโชคดีปังๆนะครับ วันนี้ผมได้แบบเบาๆเบาพอคือแบบว่าได้นิดได้หน่อยผมไม่ฝืนแล้วมันค่อนข้างจะแข็งๆตึงๆ ไว้เดี๋ยวรอโอกาสหน้าเปลี่ยนเกมหรืออะไรยังไงค่อยไป เล่นใหม่ วันนี้พอตอนนี้พอก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย